เดินผ่านประตูนรกใกล้ตายที่สุด ประจักษ์พยานสูเยียนหลิง ต้นปี 2561 จุดเริ่มต้นของฝันร้าย วิทยาลัยการแพทย์จีน วินิจฉัยทางแพทย์ ปอดบวมน้ำ ให้ยาขับปัสสาวะลดอาการบวม รู้สึกว่ากลืนลำบาก กินยาขับปัสสาวะ นัดพบจิตแพทย์เพิ่มเติม แผนกฉุกเฉิน กินยาขับปัสสาวะไม่ได้ ให้น้ำเกลือโพแทสเซียมทางสายเข้าหลอดเลือด ทำให้เกิดอาการบวมน้ำซ้ำๆ แนะนำให้กลับบ้านพักฟื้น ออกจากโรงพยาบาลเมื่อวันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2561 ยืนยัน โรคแพ้ภูมิตัวเอง หรือที่เรียกว่ามะเร็งที่ไม่ตาย ในเดือนมีนาคม 2561 อาการแย่ลง ฉันเป็นครูสอนเปียโน แต่ฉันไม่สามารถเล่นเพลงที่ฉันรักได้อีกต่อไป ภาวะแทรกซ้อนโรคเรเนา อาการเนื้อสี่นิ้วตายเน่า เท้าเปื่อยน้องไหล มีกลิ่นเหม็น นอนไม่หลับ มือเท้าเหมือนอยู่ในตู้แช่แข็ง กัดหลังมือระงับความปวด จนคิดอยากตัดนิ้วทิ้ง ความโชคร้ายไม่เคยมาเพียงลำพัง โรคร้ายแรง 3 โรครุมเร้า โรคแพ้ภูมิตัวเอง โรคเรเนา โรคไบโพล่า ประสบความซึมเศร้าและความสงสัยในตัวเอง ลองใช้ทั้งแพทย์แผนจีนและตะวันตกแล้ว ทำไมยังรักษาไม่หาย ไม่มีสิทธิ์ที่จะมีชีวิตอยู่หรือ คุณมีเวลาเหลืออยู่แค่สัปดาห์เดียว คุณตายเสียให้รู้แล้วรู้รอด เมื่อหมอและครอบครัวยอมแพ้ ฉันสูญเสียแรงจูงใจที่จะมีชีวิตอยู่ นั่นคือตอนที่ฉันได้พบกับเดมาเรน แท้จริงเดมาเรนไม่เคยยอมทิ้งฉัน ในวันที่ 18 เมษายน 2561 ลองใช้เดมาเรน 7 วันยกหัวไม่ขึ้น จู่ๆมีเรี่ยวแรงยิ้มเลย นิ้วที่ดำก็หยุดปวดกระทันหัน ไม่เคยคิดถึงปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นกับฉัน ในวันที่ 26 เมษายน 2561 รักษาในโรงพยาบาลครั้งที่ 2 โรงพยาบาลคริสเตียนจางฮวา กลางเดือนพฤษภาคม 2561 รักษาในโรงพยาบาลครั้งที่ 3 โรงพยาบาลชิวฉวน หลังจากทานเดมาเรนไป 3 สัปดาห์ หยุดเปื่อยน้ำหนองไหล โชคดีที่ได้ผิวหนังเทียม เพราะน้ำหนองหยุดไหลจึงติดได้ หลังจากทานเดมาเรนห่อแรก เนื้อเริ่มหยุดตาย ในวันที่ 18 เมษายน 2561 ก่อนกินยา หลังจากกินยาทานเดมาเรนเป็นเวลา 2 เดือน ของขวัญคริสต์มาสที่ดีที่สุดในวันที่ 24 ธันวาคม 2561 หลังจากกินเดมาเรน 8 เดือน ส่วนเนื้อสีดำก็เริ่มหลุดลอก มกราคม 2562 ชีวิตใหม่ เนื้อตายของนิ้วชี้ข้างขวาหลุดออกมาอย่างสมบูรณ์ และอาการก็ไม่แย่ลงไปอีก จนถึงตอนนี้การฟื้นตัวเป็นไปด้วยดี ไม่เพียงแต่เขียนได้ แต่ยังเล่นฟลุตได้ด้วย ก่อนหน้านี้มีอาการอ่อนแรงที่ขาและเข่า ไม่สามารถเดินขึ้นบันไดได้ หลังจากกินเดมาเรนอย่างต่อเนื่อง ทุกอย่างได้กลับมาเป็นปกติ ในวันที่ 9 มิถุนายน 2563 ตอนนี้ไม่ต้องถือไม้แล้ว เพราะตันเถียนมีแรงมากขึ้น ฉันควรจะแสดงจากที่นั่น วันแรกของฉันในวันที่ 18 เมษายน 2561 เป็นแบบนี้ จริงๆนะ ไม่มีแรง 20 นาทีต่อมา มี2คนเดินเข้ามาจากที่นั่นและพยุงฉัน แพทย์แผนจีนและตะวันตกต่างตรวจไม่พบปัญหา ฉันคิดว่าเป็นเบาหวานหรือโรคไต ใครจะรู้เป็นโรคแพ้ภูมิตัวเอง เริ่มกินยาจีนในเดือนมีนาคม 2561 ตอนนั้นบวมน้ำเหมือนท้องได้ 9 เดือน แล้วหมอก็บอกว่ามีวิธีแก้อาการบวมน้ำของคุณ นึกว่าจะสั่งยาแรงกว่า เขาปฏิบัติกับฉันเหมือนใช้ทดลอง ปรากฏว่ากินยาจีนแล้ว จากที่นี่เท้าเปื่อยหนองไหลนั่นเอง เขายังคงปฏิบัติกับฉันเหมือนใช้ทดลอง ตอนนั้นมือยังไม่เปื่อยเน่า เขาบอกว่าลองใหม่อีกครั้ง ในที่สุดมือของฉันก็เปื่อยเน่า ถ้าพูดถึงตอนนี้มันเรียกว่าโรคเรเนาที่เกิดจากโรคแพ้ภูมิตัวเอง นี่คือสิ่งสำคัญที่สุด ตื่นกลางดึกเหมือนเอามือไว้ในช่องแช่แข็ง แล้วก็ร้องไห้กรีดร้องคร่ำครวญทุกวัน ตอนนั้นมีฉันเพียงคนเดียว บอกให้ลูกสาวออกไป เพราะเขาเห็นแล้วจะกลัว ร้องไห้แบบนี้ทุกวันเป็นเดือน แล้วมันเจ็บปวดมาก กัดแบบนี้ระงับปวด เพราะตอนกลางดึกจะหนาวมาก โรคเรเนาจะกลัวหนาว ผู้คนคิดว่าฉันเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายรู้ไหม ตอนนั้นยังไม่มีผลการวินิจฉัยยังไม่รู้ ฉันไม่รู้ด้วยว่ามีอะไรผิดปกติกับฉัน จากนั้นประธานจางก็ให้ห่อยาเดมาเรนที่มีปริมาณสูงแก่ฉัน วันนั้นฉันก็เลยบอกลูกสาวว่าสิ่งนี้จะช่วยฉันได้แน่นอน เมื่อฉันมาในวันนั้น ฉันพูดตามตรงว่าปิดเครื่องปรับอากาศทุกคนฟัง แต่ฉันร้องไห้ไม่หยุด แต่หลังจากประธานจางให้ห่อยาหนึ่งแก่ฉัน ฉันไม่ร้องไห้ทันที ในเวลานั้นฉันมองเห็น ฉันบอกลูกสาวว่าไม่เจ็บมือแล้ว เท้าของฉันลุกขึ้นทันที ลูกสาวของฉันอยู่ข้างๆพูดว่าแม่เป็นอะไร ฉันพูดว่าเฮ้ยอันนี้มันมีผล ลุกขึ้นยืนด้วยพละกำลังทันที เขาแข็งแรงขึ้นทันที เพราะนอกจากจะเจ็บเท้าแล้วยังเจ็บใจอีกด้วย เจ็บที่สุดเมื่อมือเปื่อยเน่า แล้วนิ้ว 1 2 3 และ 4 ก็เปื่อยเน่ากัน แต่ตั้งแต่ฉันกินเดมาเรนห่อแรก ไม่เปื่อยเน่าตั้งแต่วันนั้น เมื่อฉันจะมาเป็นประจักษ์พยาน มีคนบอกว่าฉันโชคดีที่เจอเดมาเรน เขาบอกว่าเพื่อนบางคนเป็นเหมือนฉัน และมือของเขาก็เปื่อยเน่า แล้วก็โยกเยกเหมือนซอมบี้ และเสียชีวิตใน2 เดือน แต่หลังจากกินเดมาเรนวันนี้ ส่วนที่เปื่อยเน่าของฉันหลุดออกมาอย่างนิ้วต่อนิ้ว นี่เนื้อกลับคืนมา ดีใจมากที่ได้เห็นผู้คนมากมายในวันนี้ ไม่ประมา ยินดีแบ่งปัน ขอบคุณเดมาเรน ขอมอบให้ผู้กล้าทุกคนที่ต่อสู้เพื่อชีวิตของเขา พบกับความมหัศจรรย์ของโสม ส่งมอบความสุขที่มีสุขภาพแข็งแรงจนแก่เฒ่า